สวัสดีย่ำค่ำคืนนะครับ เพื่อนพี่น้องๆและทุกๆคนนะครับที่เข้ามา ให้กำลังใจมารับชม ทางช่อง ของนาเดชนะครับผม PTRN Channel กินเที่ยวตามรอยวิถี หาอยู่หากินแบบบ้านๆสืบสานวัฒนธรรม แนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับผม ก็นี่คือเป็นคอนเซปต์ ของทาง ทางช่องเลยนะครับผมที่ผมได้มีความตั้งใจที่จะ นำเสนอวิถีชีวิตของเรานะครับผม ของทุกๆคนเลยนะครับผม ก็ยามค่ำคืนนะครับผม ก็ไม่ดึกมากเนาะประมาณ ทุ่มกว่านะครับผมหลังจากกินข้าว อะไรกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็ยังไม่นอนเนาะ ก็วันนี้ก็มี เหยื่อตก ปลา airline นะครับผมก็ ความจริงได้ความจริงแล้วก็ซื้อมานานแล้วนะครับผมแต่ว่า ยังไม่ได้รีวิวให้ อย่างเป็นทางการเนาะก็ อย่างที่เคยบอกเนาะ ที่ทางช่องก็จะมี playlist เนาะสร้าง playlist ขึ้นมา เป็นวิถีชีวิตแบบร่วมสมัยเนาะทันสมัยขึ้นมาหน่อยก็คือใช้ ใช้เบ็ด อ่ะ เป็นตัวเขาเรียกอะไรตัว เป็นตัวเขาเรียกตามรอยวิถีอีกอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็เลย วันนี้ก็เลยว่าจะ มาเขาเรียกอะไรมา แลกเปลี่ยนความรู้เนาะก็ เหยื่อตกปลาลายนะครับผมก็ วันนี้ก็จะมา เขาเขาเรียกว่า แลกเปลี่ยนความรู้แล้วกันเนาะก็ วันนี้จะมาเกี่ยวเบ็ดเนาะตัวเบ็ดเข้ากับเหยื่อนะครับผม อ่ะไม่รู้เห็นกันไหมครับ เนาะ นี่ ก็เอาใกล้ๆเลยเนาะก็ ให้ทุกคนสังเกตเนาะ ตรงใต้ท้องนะครับผมใต้ท้องก็จะเป็นขีด ขีดสามขีดเนาะ ถ้าด้านหลังก็จะเหมือนระบินนะทุกคนเหมือนระบินเนาะอันนี้จะอยู่ข้างบนเนาะ เวลาเราใช้งานจริงๆมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ครับ คือสำหรับคนที่เกี่ยวยังไม่เป็นเนาะ ก็ ให้สังเกตนะสังเกตจะมีอยู่ถ้าหงายท้องนะครับผม มันจะมีอยู่เป็นจุดจุด mark ที่เขา mark ให้ละให้แล้วนะครับ มีด้านหน้าหนึ่งจุดด้านล่างนะ ด้านหน้าแล้วก็ตรงปลายตรงด้านท้ายนะครับผม เห็นกันไหมเนาะ มันจะสว่างหลอดไฟหน่อยเนาะอ่ะ ก็ ให้ทุกคนดูเนาะเวลาซื้อมานะครับผม ด้านหลังก็ มองไปทางหางก็จะมีจุดนะ จุดหนึ่งจุดนะครับผมส่วนตรงกลางตรงนี้เนาะที่เป็นเป็นส่วนนูนๆคือ เอาไว้หลบคมเบ็ดเนาะ หลบพวกสวะอะไรเงี้ยเวลาเราเกี่ยวก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับผม นี่ นะครับผมปลายมันก็จะจะเสียบไว้ตรงนี้นะครับผมอ่ะ มาแทงกันเลยนะครับผม ก็ รูจะอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เสียบให้ทุกคนให้ทุกคนกะเอานะ กะประมาณเอานะครับผม กะประมาณเอา ให้ตรงตรงครึ่งเนาะ ตรงกึ่งกลางนะครับผม เสียบแล้วให้มันมาทะลุตรงตรง mark mark แรกเลยนะครับผม ปึ๊ด นี่ นี่ เอาปลายมาโผล่ตรงนี้นะครับผม ไม่ต้องกลัวมันขาดนะเพราะว่ามันเหนียวนี่ ปื๊ด ปื๊ดให้จน จนถึงตรงตรงจุดต่อสายนะครับผม ดึงลงมาเลยไม่ต้องกลัวมันขาดเนาะ ดึงลงมาแล้วก็ หันหันตรงคมเบ็ดเข้า เข้าด้านในนะครับผม ปึ๊บอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ ปึ๊ดอย่างนี้นะครับ อืมปึ๊บ นี่ นะ เวลาเกี่ยวแล้วจะมาประมาณนี้นะครับผมนี่ ประมาณนี้นะ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง เกี่ยวจากด้านล่าง ตรงถึงจุด mark เนาะจะมีจุด mark ให้ เป็นตำ ตำหนิเป็น เป็นจุด mark ให้ด้านหางด้านล่างนะครับผมเสียบให้มันทะลุตรงจุด mark ด้านบนนะครับ ทุกคนเห็นกันไหมเนาะ ดึงเลยครับดึงเข้ามาหาตัวเลยนะ เพราะว่า มันนุ่มเนาะ มันอ่อนนะครับผม เสียบลงไปเลยให้ทะลุถึงฝั่งนู้นนะ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บนี่ เสียบทะลุถึงด้านหลังแล้วนะครับ ก็ให้เอาคมเบ็ดเนาะ เห็นไหม คมเบ็ดเกี่ยวตรงตรงด้านหลังของของเหยื่อนะครับผมมันจะมีจุดมันจะมีจุดให้เราสอดอยู่เนาะ ปึ๊บอืม อืม เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เวลาเรา มันจะเป็นจุด <coughs> จุดขีดนะ มันมองไม่ค่อยเห็นไฟมันสว่างเกิน เนี่ย ถ้าเราแย่จาก อ่า ด้านล่างของ อ่า ของเหยื่อเนาะ กบยางเนาะ แย่ขึ้นมาข้างบนปุ๊บ แล้วมันตรงกลางเนี่ย ตรงที่หลบคมเบ็ดมันจะมี เขาจะมี mark ให้เนาะ ตรงนี้เนาะ นี่นี่ เห็นไหมทุกคนไหม กล้องไม่ค่อยโฟกัส เอาปลายเบ็ดแย่ลงไปเนาะ คือมันจะเวลาเราใช้งานนะ มันจะเวลาเราลากผ่านพวกสวะพวกเศษหญ้าเศษอะไรเนี่ย มันก็จะไม่ติดคมเบ็ดเนาะ นี่ นี่ นี่ไม่ติดนะทุกคนนี่ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่ ยังไม่เคยเกี่ยว ยังไม่เคยใช้นะครับผมก็ ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ก็สั่งซื้อได้เนาะ หนึ่งชุดก็จะมีสามตัว ก็ที่ซื้อสั่งซื้อมาก็จะเป็น สามสีนี่เลยนะครับผม สวยนะครับผม สีเขียวเสียวทุกหมาย นะครับผม เหนียวมากเหนียวหนึบเนาะ สวยสวยสวย เดี๋ยวจะได้เอาไปลองแล้ว สีเขียวเสียวทุกหมาย เหนียวหนึบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจ ทางช่อง PTRN Channel ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่า เราจะทำอะไรเนาะ ฝากทุกคนติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ